ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ ลุงตุ้มอยู่ที่ โครงการที่ห้า คลิปก่อนลุงตุ้มถ่ายให้ดูว่า เราปรับปรุงภูมิทัศน์ หน้าสวนเนี่ย โดยหน้าสวน นะฮะหน้าโครงการของเราเนี่ย เป็นคลองสาธารณะนะฮะเป็นคลอง ของชลประทานนะครับเป็นคลองชลประทานนะลากแนวยาวไปถึงนู้นของทุกบ้านนะครับข้างบนนี้เป็นคันคลองใหญ่ นะเป็นคลองซีเมนต์คลองปูนนะครับตรงๆเลย แต่ยังไม่ปล่อยน้ำมานะครับเดี๋ยวต้องอีกสัก ระยะหนึ่งอ่ะคงคง ระบบ support เสร็จสมบูรณ์ก็คงจะปล่อยน้ำมานะครับตรงนี้มันก็หญ้าก็ขึ้นรก สร้างไว้หลายปีแล้ว สามสี่ ปีแล้วล่ะแต่มันก็ยังไม่เรียบร้อย นะครับแต่หน้าโครงการเราเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ถนนคันคลองชลประทาน ครับ แล้วก็ปรับปรุง ข้างหน้าสวนเดี๋ยวลุงตุ้มจะติดป้าย ป้ายโครงการนะฮะเป็นสวนเกษตรอินทรีย์โครงการที่ห้า แล้วก็จะแต่งตรงนี้ปลูกดอกไม้ น่าจะเป็นต้นไม้นะปลูกทองอุไรสวยๆเหลืองๆนะครับไว้ไว้แนวนอก แล้วก็ปลูกบัวปลูกบัวไว้ใน ในร่องน้ำด้วย ก็หน้าบ้านจะได้น่ามองนะลุงตุ้มทำทะลุไปถึงนู้น นะครับไปลามไปในที่สาธารณะเพื่อที่จะ เป็นร่องระบายน้ำเพราะว่าถ้าฝนตกลงมาเนี่ยน้ำในสวนเรา จะมีท่อระบายออกนะครับเดี๋ยวดูว่าท่อตรงนี้ ถูกปิดไว้นิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์นะครับเดี๋ยวลูกน้องเคลียร์เมื่อวานนี้เห็นแล้วล่ะ นะครับมันจะมีท่อระบายน้ำอยู่นั่นนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี สามนิ้วนะครับเป็นท่อสีฟ้าเนี่ยฮะเห็นอยู่ ตรงนี้ก็จะน่ามองเนี่ยฮะลูกบ้านที่อยู่แปลงริมที่ลุงตุ้มขายแพงกว่าคนอื่นนิดนึงแปลงเนี้ยลุงตุ้มขายไปล้านสามนะครับ ก็จะได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นที่ที่เป็นของชลประทานแต่เราสามารถใช้งานได้ก็ เขาไม่อนุญาตให้สร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่เป็นถาวรวัตถุนะครับแต่เราจะเอาโต๊ะมานั่งเก้าอี้มานั่งนะครับจะ ใช้ประโยชน์ได้นะครับในร่องน้ำนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวดูว่าเราปลูกบัวขึ้นมาแล้วภูมิทัศน์จะสวยขึ้นนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าที่ตรงนี้ต่ำ ที่ที่ลุงตุ้มจัดสรรไว้เนี่ยเหมือนเหมือนก็ต่ำกว่า กว่าถนนนะฮะ ไม่ต่ำกว่าถนนเพราะลุงตุ้มถ่ายระดับจากถนนถนนถนนหลักถนนของหมู่บ้านนะครับถ่ายมานะครับระดับระดับเดียวกับถนน แต่ที่มองเหมือนต่ำก็เพราะว่า มันเป็นคันคลองชลประทานคันคลองชลประทานเนี่ยมันต้องทำแนวระนาบให้น้ำมันไหลได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันสูง มันสูงคือคือจากมันต้องไหลเทียจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับขึ้นไปข้างหลังนะครับข้างหลังเราเนี่ยมันจะสูงกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นที่ที่อยู่ข้างๆคลองชลประทานจะต่ำหมดทุกที่นะครับแต่รับรองตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะแต่น้ำจะมีปัญหาก็คือเวลาฝนตกปริมาณน้ำมันมากเนี่ย พอปริมาณน้ำมันมากเนี่ยเราก็มีทางระบายที่จะระบายลง ลง ลงคลองสาธารณะได้ลงลงคลอง ของย่อยของชลประทานได้นะลุงตุ้มก็ ทำไว้ เราเรามองถึงภาพรวมทั้งหมดนะครับว่า เราไม่อยากรับน้ำจากภายนอกเลย แม้แต่หยดเดียวเพราะว่าน้ำภายนอกเนี่ยมันมีแต่สารเคมีทั้งนั้นแต่ด้วยความจำเป็น บางครั้งเราก็ต้องใช้ แต่ถ้าฝนตกลงมาเราต้องมีทางระบายออกไม่ใช่ว่าให้ฝนตกมาก็ท่วมกันอยู่ทั้งโครงการเนี่ยมันท่วมหมดไม่ได้ สำหรับแปลงนี้แปลงของ น้องโชคที่อยู่ริมนี้น้องโชคน้องแตงแล้วก็อีกด้านข้างนะครับแปลงของน้องก๊อฟ มันจะเป็นจุดที่ระบายน้ำออกเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยจะถูกเชื่อมกันด้วยท่อทั้งหมดนะครับ ถ้าข้างในเต็มก็จะไหล ผ่านท่อมาแล้วก็จากท่อเนี่ย ไหลออกทางด้านหน้าเลยครับ ลุงตุ้มได้ได้มองทั้งหมดไว้แล้วล่ะว่าระบบ น้ำระบบจัดสรรเรื่องของ ทรัพยากรที่อยู่ในนี้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานทั้งปีนะครับ บางครั้งน้ำอาจจะแห้งลงไปนะครับในช่วงฤดูแล้งอย่างเงี้ย เราก็ประคองเพื่อที่จะ ให้น้ำ ไม่แห้งมากนะครับแต่ทุกแปลงก็มีน้ำใต้ดินน้ำซึมออกมาอยู่แล้วในปริมาณการใช้นะครับลุงตุ้มได้คำนวณไว้ว่า ต้นไม้กี่ต้นหนึ่งต้นน่ะใช้ น้ำ กี่ลิตรต่อวันเพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บน้ำเรามีทั้งหมดกี่ ตารางเมตรนะมีกี่คิวน้ำจะพอใช้เท่าไหร่น้ำจะระเหยออก ออกด้วยอากาศเนี่ยเท่าไหร่นะครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยประมาณสามเดือนเนี่ย พอไหมเพราะว่าฤดูฝนนะฮะฤดูฝนมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันถูกเติมลงทุกวันอยู่แล้วโดยฤดูแล้งวันนี้เราต้องประคองเอาให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาน้ำจากภายนอกมาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับเราตั้งใจที่จะให้เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆก็คือไม่รับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกเลย ไม่ว่าจะเป็น เคมีที่มาจากทางอากาศ นะอากาศก็คือรอบบ้านเราเนี่ย เราทำแนวกันชนที่เป็นต้นไม้ไว้หมดแล้วนะเราไม่ถูกโจมตีด้วยสารเคมีจากภายนอกนะครับเพราะว่า เรามีแนวกันชนที่เป็นไม้ป่าแล้วก็กอไผ่แล้วก็ต้นกล้วยที่ดักไว้ทั้งรอบรอบทั้งหมดนะครับถ้าเราอยู่เดี่ยวๆเนี่ยเราทำไม่ได้ถ้าเป็นโครงการอย่างเงี้ยมันทำได้ นะครับแล้วเราก็ มีระบบน้ำที่สามารถให้น้ำได้ทั้งทุกแปลงนะฮะระบบน้ำเนี่ยเป็นระบบน้ำอัตโนมัติลุงตุ้มติดตั้งไว้ลุง นี่ชุดนี้ก็หลายบาทเหมือนกันลุงตุ้มก็จัดการก็ไม่ได้เสียดายนะครับให้ลูกบ้านได้ทำงาน ให้ ลูกบ้านได้ ได้รับความสะดวกนะครับไม่ต้องรดน้ำเองเพราะสไตล์ของลุงตุ้มก็บอกแล้วว่า ทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อน นะครับ แล้ว สารเคมีที่จะรับรับมานะครับมาจากอากาศแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวพูดเลยไปนะครับมาจากทางอากาศนะครับแล้วก็มาจากทางดินนะครับมาจากทางดินก็ ก็เราจะไม่นำดินจากภายนอกเข้านะครับพวกปุ๋ยพวกเคมีอะไรพวกนี้ก่อนที่จะนำเข้าเราก็จะการหมักให้มันเป็นอินทรีย์ก่อน นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือน้ำ ลุงตุ้มให้ความสำคัญเรื่องน้ำเนี่ยค่อนข้างมาก เพราะน้ำเราไม่รับจากภายนอกแล้วภายนอกเนี่ยข้างนอกเนี่ยนะฮะ อย่างท้องนาข้างหลังเนี่ยเขาทำสารเคมีกันเยอะแยะเลยนะครับเพราะนักเคมีแถวนี้ทั้งนั้น นะฮะเราก็ไม่รับนะครับสารตกค้าง ก็ไม่รับ นะคือคือไม่รับก็คือเราไม่นำน้ำเข้าในในแปลงเราเราจะใช้น้ำฝนที่มาจากน้ำฝนในพื้นที่เราเองซึ่งพอเพียงนะครับพอเพียง พอเพียงในการใช้แน่นอน เช้าเช้าลุงตุ้มมาตรวจดูแปลงของลูกบ้านอย่างนี้ลุงตุ้มจะดูแทบทุกแปลง ก็เดินดูดูดูความเรียบร้อยนะ แปลงนี้ ให้ดูกันหลายรอบแล้วนะครับของน้องจอย บ้านก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะก็ เยอะละ เดี๋ยววันสองวันนี้ก็คงมุงหลังคาได้ นะลุงตุ้มดูแลลูกบ้านอย่างเงี้ยแหละก็ ทำแล้วกำไรไม่ได้เยอะหรอกครับลุงตุ้มทำด้วยความสนุกเท่านั้นเอง นะแต่ เอฟ ซี เข้าใจลุงตุ้มนะครับว่าคนเกษียณคนหนึ่งเนี่ยถ้าพอได้ทำอย่างนี้แล้วมันใจมันคึก คิดว่าเราจะไม่ไม่มีงานทำแล้ว เพราะว่าธุรกิจเนี่ยลุงตุ้มทำธุรกิจมาตลอดชีวิตแล้วก็มอบหมายให้ลูกๆเอา เอาไปดำเนินการต่อแต่ลุงตุ้มก็ยังดูแลให้พวกเขาอยู่เป็นระยะระยะก็ดูตามตามคลิปนะฮะลุงตุ้มก็เดินทางต่างประเทศบ้างเข้าโรงงานบ้างบางทีบางครั้งก็ยังมีงานบรรยายงานพูด ที่จะต้อง ตอบแทนสังคม การไปพูดแต่ละครั้งมันไม่ได้เงินหรอกครับบางทีให้มาเล็กน้อยมันเดินทางนะค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแยะบางทีให้มา สามพัน ห้าพัน มันไม่ได้คุ้มหรอกครับแต่ลุงตุ้มทำด้วยใจก็คือ ถึงเวลาเราที่จะให้กับสังคมแล้ว ตอบแทนแล้วนะครับลุงตุ้มทำงานมาทั้งชีวิต ก็เลยว่าถึงเวลานี้ก็สมควรที่จะจะทดแทนสังคมทดแทนบ้านเกิดแล้วนะอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาทำเรื่องสวน สวนเกษตรอินทรีย์นะครับจัดสรรขายโดยขายราคาไม่แพง ขายแล้วก็ตามดูแลกันอีก สำหรับคนที่รอเกษียณแบบลุงตุ้มเพราะฉะนั้นลุงตุ้มมีประสบการณ์นะแล้วว่าเกษียณแล้วจะทำอะไรเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ ติดตามลุงตุ้มอยู่นะฮะอยากจะเสียณเกษียณแบบเกษมคุยกับลุงตุ้มเกษียณแบบสง่าแล้วมีงานทำ คุยกับลุงตุ้มได้ นะครับติดตามนะครับว่าลุงตุ้มจะมีโครงการที่เจ็ด เปิดอีกนะโครงการที่หกไม่มีปัญหาเลยนะเพราะสามแปลงเองมันขายได้ไม่ไม่ยากหรอก ก็น่าจะจบโครงการที่หกนะนะโครงการที่เจ็ดลุงตุ้มจะเปิดเยอะนิดหนึ่งก็ ติดตามกันแล้วกันว่าลุงตุ้มจะทำอะไรต่อ